ออกกำลังกายกันครับ เช้า เล่นลูกกลิ้งครับ ครับ เล่นมาได้ 6-7 ยกแล้ว ประมาณ 5 ยก กูก็ 6 ยกนี่แหละนะครับ ยกละ 20 นะครับ ตอนนี้เริ่มคล่องขึ้นมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง เอาให้สุดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดสุด นี่ครับ แอวมันสิคดครับ 20 เทื่อนะครับ ต่อยกหนึ่งนะครับ ออกกำลังกายแล้วครับ จักหน่อยสิกินอันนี้ครับ เนี่ย แนวกินครับ นะครับ แนวกินนะครับ อันนี้นะครับ ฮ้อน อันนี้คือน้ำดอกอัญชันนะครับ อันนี้อัญชัน <coughs> ผสมน้ำผึ้ง สิกินกับไข่นี่ครับ เนี่ย สิให้เบิ่งน้ำผึ้ง บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ เนี่ย หมดแล้ว นี่ครับ เหลือหน่อยหนึ่งนะครับ จะหน่อยมาแซ่บๆ นะครับ น้ำผึ้งใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง น้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำดอกอัญชันนะครับ ฮ้อนๆ กินแบบคล่องคอนะครับ